สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะกันที่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official มาค่ะทุกคนค่ะมาพูดถึงวงการศิลปะวัฒนธรรมนะคะอย่างโปงลางกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเราก็ react โปงลางกันมาอยู่ตลอดนะคะวันปีนี้กับโปงลางกรมพละศึกษาค่ะก็จะมาดูกันอีกเช่นเคย แต่ว่าจะไปดูที่ที่เอ่อเซ็นทรัลหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งทีค่ะ แต่วันนี้อยากเชิญชวนทุกคนค่ะมา reaction วงโปงลางค่ะศิลป์อีสานนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้เปิดเผยคลิปบางส่วนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอยู่ในเพจค่ะวงโปงลางศิลป์อีสาน หกหก ใครที่อยากจะตามไปกดไลค์กดใจหรือว่าตามไปสนับสนุนน้องๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องๆค่ะก็คือเปิดร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนวงโปงลางศิลป์อีสานค่ะรอบชิงชนะเลิศในการประกวดค่ะ ดนตรีพื้นบ้านค่ะวงโปงลางกรมพละศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระ นางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ที่ค่ะเลขที่บัญชี สี่หนึ่งเจ็ด นะคะ ศูนย์หกเจ็ด สี่แปดหนึ่งสอง ค่ะธนาคารกรุงไทยนะคะใครที่อยากที่จะสนับสนุนน้องๆนะคะสำหรับวงโปงลางศิลป์อีสานนะคะก็สามารถที่จะ support น้องๆได้ซึ่งเชื่อว่าชาวมมสที่อยู่ในช่องเราก็น่าจะเยอะมากๆพอสมควรรวมไปถึงใครนะคะที่แบบอยากจะสนับสนุนน้องๆนะคะในในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะแล้วก็ชื่นชอบในความเป็นโปงลางอีสานพื้นบ้านอยู่แล้ว สวยจัง นะคะก็สามารถที่จะมา support น้องๆได้นะคะวันนี้ค่ะจะเชิญทุกคนค่ะมาร่วมดูคลิปค่ะซึ่งเป็นคลิปล่าสุดเลยที่โปงลางศิลป์อีสานน่าจะใช้ในรอบออดิชั่นช่วงเทิดพระเกียรตินะคะปล่อยมาหนึ่งนาทีถ้วน ปล่อยมาหนึ่งนาทีถ้วน ดิฉันรอตัวเต็มอยู่นะคะแต่แค่ตอนนี้เขาปล่อยเป็นบางส่วนมาดังนั้นเรามา react บางส่วนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะเราจะมาดูบางส่วนก่อนละกันสำหรับเอ่อที่น้องๆใช้สำหรับในการออดิชั่น กรมพละในปีนี้นะคะ ซึ่งคนดูเยอะมากเลยพอสมควรเลยทีเดียวนะคะโอเคมา ทุกคนค่ะมาดูกันดีกว่าสำหรับ วงโปงลางสายแป๊บนึงตื่นเต้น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 พวกเธอได้ยินเสียงปะโอเค มาค่ะโปงลางกรมพละศึกษาค่ะวงโปงลางศิลป์อีสานปีนี้ความจึ้งความอะไรนะคะของมหาวิทยาลัยมมสจะจึ้งขนาดไหน จึ้งแน่นอนค่ะไปะ หนึ่งบูมร้องใช่ปะโอเคหนึ่งสองสาม วู้ หวานมากป่ะ
เสียเฟยละไฟละปอนแอนละเพียนพักกอด
โอ
อ่อนเลิงด้วยมาดบาดแสดงถ้วยขาแตงทิ้งน้อ
้
หอมคำว่าเพ่งเพียงห้อยสำเนียงดนตรีต่อยตบว่าตีกองเป็นทำนองลำโยนเสียงโยนโยนฟ้อน
หวานมาก แล้วพอเวลาเป็นสีฟ้า
อ่อน
ของพระราชินีแล้วสวยมากเสียงบูมหน่อย
ฟ้อนอ่อนอ่อนยอพระกรฟ้อนอ่อนอ่อนหวยพระพร
ดี
เลิศแล้วผู้แนวลำบะเลิศลืนละคืนละเขาละแข้งเสียงเงียงงินละโหห้องสันละเสินแซ่สองพันดังละเวินวีเวินวีเวินเดเด้อแม่พระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยเอ๋ยทรงพระเจริญเด้อ
โอ้ โห วู้ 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 ดี สวยอ่ะ สวยมาก ทรงพระเจริญเอ่ย เธอนี่สวยมากลายนี้ลายนี้สวยมาก ลายลำที่พลิกตัวเนี่ย คือความที่สุดของมอมสอนนะ ลำแล้วพลิกตัวเนี่ย ดูตึ้ง
เสียเฟยละไฟละปอนแอนละเพียนพักกอด
ไวรัลเหอะอันนี้
วันเนิงนวยนาด
ดี
แสดงถ้วยขาแต่งทิ้งหนอมหอมคำว่าเพ่งเพียงห้อยสำเนียงดนตรีต่อยตบว่าตีกองเป็นทำนองลำโยนเสียงโยนโยนฟ้อนอ่อนอ่อน
เฮ้อ สวยมา ก ดีว้า ย มึงลายลำที่ลำแบบหมุนรอบตัวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
ฟ้อนอ่อนอ่อนยอพระกรฟ้อนอ่อนอ่อนถวยพระพร
ต้องยอมความเป็นมอมสอนเนาะเขาทำได้สวยมากเลยอะ
เลิศแล้วผู้แนวลำบะเลิศลืนละคืนละเขาละแข้งเสียง
ดูดิมึงลายลำสวยมาก นี่ นี่
เงียงงินละโหห้องสันละเสินแซ่สองพันดังละเวินวีเวินวีเวินเด
นี่ แล้วคำสวยมากเลยเนาะ
เด้แม่พระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยเอ๋ยทรงพระเจริญเด้อ
แต่งคำได้สวยมาก ทรงพระเจริญเอ่ย นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตอนหมุนหมุนตัวตอนจบนะ นี่และตึ้งและปึ้งและไป คือเรื่องเสียงเนาะก็ต้องบอกว่านักร้องชายเนี่ยคือน้องบูมวทัญญูเปรี่ยมดีค่ะ แล้วก็น้องรักร้องหญิง ก็คือน้องแอมโชลธีชัยมณี เรื่องเสียงเนี่ย ชอบที่สุดแล้วหรือยังอาจจะยังไม่ได้ชอบที่สุด พูดกันตรงๆ แต่ว่า อย่างหนึ่งที่เราชอบความเป็นศิลป์อีสานศิลป์อีสานน่ะเราชอบในลักษณะเดียวกันคล้ายๆกับที่เราดูออนซอนอีสานเว้ยเพราะเขาพูดดีแบบ ผู้ดีในวัง
บัดนี้เสียไฟละไฟละปอนแอนละเพียนพักกอด
ในวังหลวงอะ แต่ว่าไม่ใช่วังหลักนะ
วันเนิงน้อยนา
วังหลักเขาอยู่สินไซอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องยอมรับ
ขาดแสดงถ้วยขาแต่ง
แต่ว่าอันนี้คือวังหลวงที่
น้อมหอมคำว่าเพ่งเพียง
อยู่ในหัวเมืองรอง
ห้อยสำเนียง
ที่
ดนตรีต่อยตบว่าตีกองเป็นทำนองลำโยนเสียงโยนโยนฟ้อนอ่อนอ่อน
มีโอกาสพร้อมที่จะปาดตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ความจึ้งแบบสับ และความผู้ดีแบบ
ฟ้อนอ่อนอ่อนยอพระกรฟ้อนอ่อนอ่อนถวยพระพร
สีน้ำเงินและฟ้าที่ถูกต้อง
เลิศแล้วผู้แนวลำบะเลิศลืนละคืนละเขาละแข้งเสียง
ดิฉันอยากเห็นชุดใกล้ๆของผู้ชายเลยอะ ดูดิ
เงียงงินละโห
สวยเนาะ
ห้องสันละเสินแซ่สองพันดังละเวินวีเวินวีเวินเดเด้อแม่พองค์เอ
ไลติ้งไฟข้างบนก็สวยมาก โอ้โห อ่อ๋นเอ
ยพระองค์เอ๋ยเอ๋ยทรงพระเจริญเด้อ
้ย เอ้ ยดี นี่ ถ้าลายลำเขาเนาะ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 นี่ย่ำและไป ใครที่อยากสนับสนุนน้องนะคะ สามารถที่จะสนับสนุนได้ตอนนี้ค่ะ ถ้าไม่โอนเงินเข้าบัญชี สามารถที่จะสนับสนุนเป็นเสื้อก็ได้นะคะ เป็นเสื้อวงโปงลางศิลป์อีสานในปีนี้ค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ เป็นเสื้อวงโปงลางศิลป์อีสาน รวมไปถึงมีแก้วน้ำค่ะ หรือว่าจะจะซื้อคู่กันก็อยู่ที่ราคา หกร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ จัดส่งฟรีด้วย ใครที่อยากสนับสนุนน้องๆนะคะ ที่เป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาเนาะ ซึ่งเป็น เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับวงการศิลปวัฒนธรรมของเรานะคะ อย่างโปงลางอีสานแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนจริงๆค่ะ เพราะ เราได้มีโอกาส react หนึ่งปีนะ ปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์ของความเป็นโปงลางมากๆ การเราที่เรานั่ง react กัน เจ็ดแปด ชั่วโมงโดยที่เราไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย สาม วันติด มันทำให้เราการันตีแล้วว่านี่คือคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมที่ทำให้คนแบบเราๆที่ชอบดูศิลปะบันเทิงแบบเนี้ยมันมีความบันเทิงในหัวใจอยู่ กว่าที่เขาจะได้ลายลำ กว่าจะได้ท่าเต้น กว่าจะได้ท่วงท่า หรือว่าก็จะได้ถ้อยคำในการเอื้อนเอ่ยให้เราได้ได้ได้ฟังกัน ในการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าผ่านการฝึกฝนกันมาอย่างเป็นอย่างดี แล้วดีกรี คือมหาวิทยาลัย ประจำ จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่ง เราก็ตกหลุมรักสารคามกันมาหลายครั้ง วันนี้ก็จะลองปล่อยใจค่ะ แล้วก็เชื่อว่า น่าจะเป็นลงมหาลัยที่เราปักหลักเชียร์ด้วยอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เราได้ React อาคาห้าสี่ไป แล้วก็ชอบมากๆนะคะสำหรับลายใหม่ของอาคาห้า แต่ พอมาเจอศิลป์อีสานก็ ชื่นชอบประมาณหนึ่งนะคะ ยังไงเดี๋ยว ต้องมาดูกันแล้วแหละว่า ท้ายที่สุดแล้วจะชอบใครมากที่สุด หรือว่าวงโปงลางแต่ละวงจะเอาอะไรมาตกเราบ้างนี่ก็ต้องติดตามแล้วก็รอดูกันต่อไปนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ See you bye.